ก็มาดูลักษณะร่มไม้นะครับ นี่ร่มไผ่นี่ไม่ดีนะเพราะว่าปกติถ้าลงดินนะครับ รากไผ่จะแน่นมากนะครับ อันนี้ไม่แนะนำร่มไผ่นะครับในที่นี้คือผมยังไม่ลงแปลงและพื้นก็เป็นพื้นปูนนะครับจึงอาศัยร่มไผ่ แล้วก็มีร่มพวกนี้ด้วยนะครับ แต่บางที่มันไม่ถึงนะครับ ผมก็เลยต้องเอาสแลนกับนี่ด้วย ถ้าเป็นข้างในน่นจะเหมาะเลยนะครับ มีร่มไม้ร่มโกร่งครับ คือร่มไม้จะดีกว่าร่มที่เราทำแบบนี้นะครับ เพราะมันจะอบอ้าวใช่ไหมกลางวันผมต้องมาฉีดเพื่อให้มันคลายร้อนนะครับ คือถ้ามีร่มไม้พี่เลี้ยงนะครับ จะดี มากๆเลยครับ ถ้าปลูกบริเวณนี้นะครับ แดดเช้าจะดี แต่คราวนี้แดดบ่ายมาใช่ไหม ก็คือ มันจะมีไม้พี่เลี้ยงอยู่ตรงนี้ต้นหนึ่ง แล้วก็ฝั่งโน้นต้นหนึ่งคือบังแดดเช้ากับแดดบ่ายนะครับ แล้วก็ผักหวานจะอยู่ประมาณนี้พอดีนะครับ นี่จะได้หลายต้นเลยนะ5-6ต้นเลยนะถ้าปลูกนะครับ ว่าจะเอาตะขบมาลงนะมีตะขบต้นหนึ่งลงไว้ตรงนั้นนะครับ เนี่ยนะครับ มันจะบังแดดเช้าใช่ไหม แต่คราวนี้ตรงนี้มันจะมีปัญหาเรื่องแดดบ่ายนะครับ แดดบ่ายจะแรงนะครับ คือร่มไม้จะดีนะครับ เพราะว่ามันจะมีลมใช่ไหมลมช่วยระบายไม่อบอ้าวนะครับ แต่อย่างนี้นะครับ คือร่มไม่ถึงผมก็ต้องใช้สแลนพอใช้สแลนปุ๊บมันก็จะอบอ้าวใช่ไหมผมใช้ผ้ายางปิดอีก แผ่นหนึ่งมันจะอบอ้าวผมต้องมาคอย ฉีด นะครับ ให้มันคลาย ความอบอ้าวลงมานะครับ คือร่มไม้จะดีนะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นนะครับ จะดีนะครับ คือบริเวณวัดนะครับจำลองบริเวณวัดนะครับเพราะมันจะร่มเย็นใช่ไหม ชอบเลยล่ะผักหวานป่ามีอาการอะไรไหมครับโอ้มีอาการครับสดชื่นแต่เช้าเลย <laughs> ยังมีบริการนะครับ แบบกิ่งตอนนะครับ ผมขายไม่แพงนะครับเพราะกิ่งรุ่นที่เพราะขายไม่แพงเพราะมันกิ่ง เนาะพอปลูกได้ครับมาดูนะครับ มาดูที่อำเภอกุดรังครับ